สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ขอบคุณน้ำใจที่เข้ามากดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ วันนี้ลุงพลก็เดินทางเข้ากรุงเทพเนาะนะคะ ก็ให้เดินทางไปกลับโดยปลอดภัยนะคะ ก็จะไปออกรายการเนาะนะคะ ก็ หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีเนาะนะคะ เชื่อมั่นในตัวลุงป้านะคะ ว่าจะตอบคำถาม ได้ดีเนาะนะคะ ก็ ให้คิดให้รอบคอบ เชื่อมั่นอย่างนั้นว่าลุงจะตอบ จากที่เขาให้สัมภาษณ์ ที่ลุงจะให้สัมภาษณ์นี่แหละเขาถามอะไรมา หวังว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะผ่านไปได้ด้วยดีเนาะนะคะ คือ ในส่วนตัว มายเลิฟ เจ เจ ก็มีความห่วงใยเนาะนะคะ เพราะว่า ช่องนี้ยังไม่เคยที่คิดจะเอาลุงไปออกรายการเลยใช่ไหมคะทุกคนเนาะ ตั้งแต่มีประเด็นกับนักข่าว หลายๆช่องนั่นแหละค่ะนะคะ ทีนี้พอคนกลุ่มนั้นที่เคยมีประเด็นกับลุงป้า ย้ายช่องแล้วมาอยู่ช่องนี้ แล้วนึกยังไงถึงอยากจะเอาลุงป้าไปออกนะ ถึงจะไม่ใช่รายการที่เขาทำหรือว่าเขาอ่านข่าวหรือทำอะไรอยู่นะคะ แต่ก็คือช่องเดียวที่เขาย้ายมารวมกันอยู่ที่นี่นะคะ เราก็เลยเป็นห่วงลุงป้าเนาะนะคะ เป็นห่วงลุงป้า กลัวว่าเขาจะถามคำถามวกไปวนมา ทำให้เราหลงกลอะไรประมาณนี้นะคะ ด้วยความห่วงใยนะคะ คือ เราคิดแล้วเราก็ห่วงอะเนาะนะคะ ถึงจะเป็นพิธีกรที่ที่มาก ด้วยฝีมือว่างั้นเถอะค่ะที่ เอามาให้สัมภาษณ์ในรายการของท่านเนาะนะคะ แต่เราก็ห่วงใยลุงป้านะคะ เพราะว่าเขาเหล่านั้นย่อมรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ คือเขาอยู่ในวงการเดียวกันเนาะเขาอาจจะมีการพูดคุยกันว่าต้องถามอะไรถามอย่างนี้อย่างนี้นะ มันต้องมีการพูดคุยกันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเขาย้ายเข้ามาอยู่ช่องเดียวกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทุกคนยังไงเขาก็คือคนในวงเดียวกันนะคะนะคะ ในวงเดียวกันเขาต้องพูดต้องคุยกันอยู่แล้วนะคะ ยิ่งมาอยู่ช่องเดียวกันอยู่นี้นะคะ เราก็เลยห่วงใยลุงป้านะคะ ก็หวังอย่างยิ่งว่าลุงป้าจะผ่านไปได้ด้วยดีให้ราบรื่นนะคะ ให้ ให้ตอบคำถามตามที่เรารู้นั่นแหละค่ะเนาะเราก็ไม่ต้องไป เชื่ออยู่แล้วแหละว่าลุงป้ามีวิจารณญาณที่ดีเป็นผู้นำที่จะตอบคำถามด้วยตัวของตัวเองด้วยความคิดของตัวเองนี่แหละค่ะนะคะก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะเนาะเพราะว่าเราอะเห็นลุงป้าให้สัมภาษณ์มาหลายครั้งแล้วเนาะจากที่เมื่อก่อนเนี้ยมันอาจจะผิดพลาดอะไรไปแต่ลุงป้าก็ปรับปรุงตัวเองและทำได้ดีและดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็หวังไว้เช่นนั้นตลอดไปนะคะ ว่าลุงป้าจะ ตอบคำถามได้ อย่างอย่างดีนะคะเนาะ อันนี้ก็เลยเอามาพูดในคลิปนี้นะคะ ในสิ่งที่เราเป็นห่วงเนาะนะคะ ก็ให้ลุงป้า ทุกอย่างนะคะ อย่าได้มีอุปสรรคหรือว่าอะไรที่มันทำให้ ลุงป้าต้อง ถูกคนอื่นมองในแง่ร้าย คือเราไปอธิบายในสิ่งที่เรารู้เราเห็นในสิ่งที่เราอยากจะพูดในสิ่งที่เราไม่เคยได้พูดนั่นแหละค่ะเนาะ คนอื่นๆที่เขาไม่เคยติดตามลุงป้าเขาจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้นใน ในชีวิตลุงป้า หลังจากที่ทุกอย่างมันออกไปแล้วมัน ไม่เป็นผลดีกับลุงป้าเลยเวลาเขาออกไปอะไรมีแต่พูด คือพูดแต่ละครั้งมามันทำให้ลุงป้าถูกคนอื่นมอง ในแง่ลบหมดนะคะ พอลุงป้าได้ไปออกลุงป้าก็จะได้อธิบายได้ว่ามันเป็นยังไงยังไงเนาะให้ เอาความจริงออกไปพูดนะคะ คนอื่นที่เขาไม่เคยติดตามหรือว่าคนอื่นที่เขาติดตามอยู่ฝั่งเดียวเขาก็จะได้รู้ว่าอะไรคืออะไรนะคะ เมื่อเราตอบคำถามด้วยความจริงนะคะ ตอบยังไงก็ยังคงเป็นคำถาม ที่เกี่ยวโยงกับสิ่งที่เราจะพูดนั่นแหละค่ะนะคะ ถึงแม้มีหลายๆคนจะบอกว่าความจริงทำไมพูดไม่เหมือนเดิม มันไม่จำเป็นว่าความจริงต้องพูดเหมือนกันเสมอไปค่ะ แต่เมื่อเราพูดสิ่งสิ่งนั้นแล้วมันรวมรวมกันแล้วคือสิ่งเดียวสิ่งเดียวกันนั่นแหละค่ะ ที่เราพูดออกไปเสนอออกไปมันคือ อันเดียวกันสิ่งเดียวกัน นะคะ ก็คือความจริงอันเดียวกันนั่นแหละค่ะนะคะ คนเรามันมันจำคำพูดคำเดิมของตัวเองไม่ได้ทุกคำหรอกค่ะ แต่เมื่อเราพูดแล้วรวมกันแล้วก็คือคำพูดและ สิ่งที่เรานำเสนอนะมันคือเรื่องเดียวกันนั่นแหละค่ะนะคะ ก็คือความจริงมันเรื่องเดียวกันนั่นแหละค่ะ เนาะ ใครจะพูดยังไงหรือว่าจะฟังยังไงเนี่ยวันข้างหน้าเมื่อลุงได้ไปออกและลุงได้อธิบาย คนเขาอาจจะได้เข้าใจในสิ่งที่ ลุงเป็นอยู่เนาะป้าเป็นอยู่นะคะ อันนี้เราก็เลยมาพูดคุยมาทักทายเนาะนะคะ ก็เห็นมี ประเด็นหลายๆคนที่ออกมาพูดนะคะ แล้วก็วันนี้ก็อยากจะพูดไปถึงคนที่ บอกตัวเองมีความรู้มากมายนะคะเนาะคือเวลาเรามีความรู้มากมายนะคะ แต่ใช้ความรู้ไปด้อยค่าผู้อื่นเขา ทั้งๆที่ผู้อื่นเขาอาจจะมีความรู้มากกว่าตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะ วุฒิการศึกษาของผู้อื่นเขาอาจจะมีมากกว่าตัวเองด้วยซ้ำไป แต่ตัวเองเอาวุฒิภาวะหรืออาวุธการศึกษาที่ตัวเองเรียนมา รู้ว่าสูง แต่ไปด้อยค่าผู้อื่นเขา แม้ว่าผู้อื่นคนนั้นเขาจะได้เรียนน้อยกว่าคุณ ไม่ได้เรียนเท่าคุณนะคะ แต่สิ่งที่ทำมันก็ คือมันไม่ได้เป็นผู้ใหญ่หรือไม่ได้เป็นผู้นำที่ดีเลยนะคะ คือเอาสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ไปด้อยค่าผู้อื่นเขานะคะ ไม่รู้ว่า สิ่งที่ตัวเองพูดไปเนี่ยเวลาคนอื่นเขาฟังมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็คือ ด้อยค่าผู้อื่นตัวเองดีอยู่คนเดียว ตัวเองรู้อยู่คนเดียวนะคะ ถึงคนที่เขามีอายุมากกว่าตัวเอง เขาจะเกิดก่อน หรือว่า เรียนผ่านมาแล้ว มันวัฒนาการวิวัฒนาการมันมีมาใหม่ๆมากมาย แต่ใช่ว่าเขาจะโง่นะคะ แต่ใช่ว่าเขาจะโง่ เขาอาจจะรู้มากกว่าที่คุณรู้ด้วยซ้ำไปนะคะ แต่เขาไม่พูด เขาไม่ อวดอ้างตัวเองนะคะ คือเขารู้แต่เขาไม่พูดน่ะ เขาไม่เอาความรู้ของเขาไปด้อยค่าผู้อื่นเขาไม่เอาความรู้ของตัวเองไปเหยียบย่ำผู้อื่นเขา เพราะว่า สิ่งที่เขามองเห็นน่ะ มันเขาเรียกอะไรอ่ะ มันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่ควรจะกระทำน่ะ ผู้มีความรู้ไม่ควรจะกระทำอย่างนั้นนะคะ เพราะมันทำออกไปแล้วทำให้คนอื่นที่เขามองอยู่ข้างนอกนี่มองเข้าไปในการกระทำของตัวเองน่ะ คือ ไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ ไม่ได้เป็นเอผู้มีความรู้ที่จะไปสอนผู้อื่นเขาได้นะคะนะคะ ไม่มีความรู้ที่จะสามารถไปสอนผู้อื่นเขาได้ ต่อให้คุณมีความรู้มากมาย แต่คำพูดของคุณที่ออกมาเหยียบย่ำผู้อื่น หรือว่าด้อยค่าผู้อื่นที่เขามีความรู้น้อยกว่าคุณ แม้แต่คนที่เขามีความรู้มากกว่าคุณ คุณยังด้อยค่าเลยนะคะ นับประสาอะไรคุณจะเอาความรู้ของคุณไปสอนผู้อื่น น่าจะสอนตัวเองมากกว่านะคะ น่าจะเอามาสอนตัวเองมากกว่าว่าการที่เราพูดออกไปแบบนั้นน่ะ คนอื่นเขาเห็นจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เราก็จะพูดประมาณนี้นะคะ คือ พูดอะไรที่มันหยาบว่าแล้ว ยังเอาความรู้ของตัวเองไปด้อยค่าผู้อื่น ยิ่งแย่ไปใหญ่นะคะ แย่ไปใหญ่เลยเนาะ ขนาดเด็กที่เขาเรียนป ห้า ป หกนี่เขามองเขาก็รู้แล้วว่าทำไมคุณถึงดูถูกคนได้ขนาดนั้นนะคะ คิด คิดแต่ว่าตัวเองรู้รู้มากกว่าเพื่อน คิดแต่ว่าตัวเองเก่งเก่งมากกว่าเพื่อน แต่ไม่คิดว่าคนอื่นเขาอาจจะเก่งกว่าตัวเอง เขาอาจจะรู้มากกว่าตัวเองด้วยซ้ำไป แต่ที่เขาไม่พูด เพราะเขาไม่ใช่คนที่จะเยินยอตัวเอง ยกหางตัวเองให้ผู้อื่นดูนะคะ นะคะ คลิปนี้พูดประมาณนี้แหละค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะ เรามีความรู้ใช้ความรู้ให้ถูกต้องนะคะ อย่าใช้ความรู้ความสามารถของตัวเอง ด้อยค่าผู้อื่นเขา เพราะบางทีตัวเองนั่นแหละ ด้อยค่าตัวเองให้ผู้อื่นเห็นนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ก็ฝาก เอฟ ซี ลุงป้านะคะ ช่วยกันสนับสนุนผลิตภัณฑ์ลุงป้านะคะ ที พี Skin ที่ทำออกมาของบริษัทมนโอมนะคะ และก็บริษัทที่เข้ามาอยู่กับลุงพลป้าแตนนะคะมาดีพีทของคุณรัชนี ลูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณอนุวัฒน์และก็ทุกๆคนนะคะที่ค้าขายนะคะของตัวเองตรงไหนก็สนับสนุนแล้วแต่เราชอบตัวไหนของกันและกันนะคะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ